ดวงพินทุบาทคือดวงแตกนะคะ เป็นดาวที่แย่ที่สุดในจำนวนดาวทั้งหมดค่ะ มีคำกลอนของดาวพินทุบาทให้ท่องจำดังนี้นะคะ ระวิภูมะทั้งเสารา ปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้า จันทร์กับชีวาเป็นแปด ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนนิรันดร์ แล้วก็อีกกลอนหนึ่งนะคะ เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรา ภูมิเมธอัสดาว่าไว้ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ราหูเล่า อาภัพอับภาค โทษแท้ประเหินหินนะคะ มาดูที่กรแรกค่ะ ระวิภูมะทั้งเสารา ปัญจะแก่ลัคนา หมายถึงมีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวเสาร์เป็นห้ากับลัคนานะคะ คนที่มีดวงชะตาแบบเนี้ย เป็นคนที่มีบริวารที่ปกครองยาก เป็นบริวารหัวดื้อ บริวารที่มีอีโก้สูงสอนไม่ได้สั่งไม่ได้ และอาจจะทำร้ายเจ้าชะตาด้วยนะคะ ต่อมานะคะ พุธเก้าคือคนที่มีดาวพุธในเรือนสุภะ เป็นคนที่คิดมากจนเกินไป คิดในสิ่งที่เป็นอจินไตย และบางทีก็ควบคุมคำพูดความคิดของตนเองไม่ได้ พูดในเรื่องที่ไม่ควรพูด พูดแทรก พูดแซงคนอื่น ก่อวาจาให้มีศัตรู แล้วก็อาจจะพูดโกหกด้วยในบางครั้งนะคะ ต่อมาค่ะ จันทร์กับชีวาเป็นแปด ก็คือมีดาวจันทร์กับดาวพฤหัสบดีนะคะ อยู่ในภพที่แปดหรือภพมรณะ เจ้าชะตาจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูตนเอง ตั้งแต่ยังเด็กเป็นคนกำพร้านั่นเองค่ะ จันทร์กับชีวาเป็นแปด แล้วก็ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ คือมีดาวศุกร์อยู่ในภพปัตตนินะคะ เจ้าชะตาจะมีคู่ครองเป็นคนที่เจ้าชู้มาก ทำให้เจ้าชะตาไม่มีความสุข เพราะต้องคอยจับพิรุษนะคะ คอยหึงหวงอยู่ตลอดเวลา จึงร้อนนิรันดร์ค่ะ ต่อมาอีกกลอนหนึ่งนะคะ เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรา ก็คือคนที่มีดาวเสาร์กับพระราหูเล็งรักนะคะ หรือมีดาวเสาร์กับพระราหู เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ในเรือนปัตตานีนั่นเอง จะมีคู่ครองเป็นคนที่โหดร้าย ดุดันนะคะ เป็นคนเครียด เป็นคนที่ขี้หึงอย่างรุนแรง ทำให้เจ้าชะตามีความทุกข์นะคะ เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรานะคะ ต่อมาภูมิเมธอัสดาว่าไว้ ก็คือมีอังคารนะคะ เป็นแปดกับลัคนา ทำให้ดวงชะตานี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าห้องผ่าตัด เจ็บป่วยนะคะ มีการผ่าตัด แล้วก็เรื่องความรักก็ไม่ดีอาจจะหย่าร้างค่ะ ต่อมาอีกอันหนึ่งนะคะ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ราหูเล่า คือมีดาวจันทร์เนี่ยนับไปอีกสิบเอ็ดเรือนเป็นราหู หรือนับจากราหูมาที่จันทร์ได้สิบเอ็ดนะคะ อยู่ห่างกันสิบเอ็ดช่อง อาภัพอับภาคนะคะ โทษแท้ประเหินหิน คือเจ้าชะตาจะมีหนี้สิน หรือมีหนี้กรรม โดนเจ้าหนี้กรรมตามทวงเวรนั่นเองนะคะ